รัก
สวัสดีค่ะ สวัสดียามดึกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณที่อยู่รอให้ทุกคนฮะ
สวัสดียามดึกครับ
ทุกคนมาในโปรเจกต์เรื่องอะไรนะ
โปรเจกต์
โม โมอ้าวเขาสองสามมน
หนึ่งสองสาม มนรัก
มนรัก
รัก
ฮัก
ฮักอีหล
ฮักอีหล
อีหลี
ี
ี
มนรักมนรัก
ฮัก
ฮัก
ฮักอีหลีครับผม
อีหลี ครับ
ภาภาษาเหนือแน่เลย
ภาษาอีสาน
เป็นคนขอนแก่นอีสานครับผม
อ๋อเหรอ เรื่องนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแบบฮาแน่นอน
โอ้มันยิ่งกว่าฮาอีกครับใช่แล้วก็เราเราจะฮาไปพร้อมกับหูเคลือบทองไปด้วยเพราะว่าเราจะได้ร้องเพลงกันทั้งหมดเลยครับ
หูเคลือบทอง
ใช่
พอทุกคนเป็นนักร้องมีซิงเกิล
ใช่ครับ ตื่นเต้นเลย
ถูกต้องค่ะ
สองคนนี้สองคนนี้ฮะ
เนี่ยก็เป็น
พี่ซีก็ออก
อ๋อผมก็จะแรปแห้งๆใช่เพราะว่าเรื่องนี้มีความพิเศษเป็น
อ่ะ
musical ด้วยครับผมใช่แล้วทุกคนก็จะได้มาร้องเพลงมันก็จะมีฉากแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมีแดนเซอร์ครับผมก็มีนักแสดงมากมายเลยเนาะ
นะมาร่วม
อืม
มาร่วมโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างคะลูก
ใช่ค่ะ ดีใจมากค่ะตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นซีรีส์ค่ะใช่แล้วก็ได้เล่นกับพี่ซี-นุนิวก็ happy ดีค่ะผ่อนคลายไม่เครียดมากค่ะ
พี่ว่าโปรเจกต์นี้หนูจะน่าจะได้ปล่อยของอะไรเยอะมาก
คิดว่าใช่ค่ะก็จะพยายามเล่นเป็นตัวเองมากๆเลย
เขาเล่นเป็นตัวเอง แต่เราต้องใส่เพิ่มความเป็นตัวเองเข้าไปอีกร้อยหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
มันเป็นยังไง character เรื่องนี้ของสำหรับหนู
ก็เป็นเปรี้ยวๆหน่อยค่ะใช
อืม่
ก็เราก็จะเป็นสาย support น้อยคุณน้อยใช่เราเป็นเพื่อนสนิทน้อยใช่
อืม
น้องอะไรเป็น
นี่เลย
นุนิว
ใช่ครับชื่อน้อยครับมีแฝดพี่ชื่อนิดแต่อยากอินเตอร์เลยชื่อนิชครับ
เออ
ใช่
พลิกเอ่อพลิกมากๆเลยเพราะว่าแบบตอนนี้คือถ่ายข้ามฟ้าอยู่เป็นเจ้าชายนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือจากเจ้าชายสู่คนขายส้มตำใช่
โอ้ ไม่ต่างเลย
ต่าง character ต่างมากเลยครับก็ไหนจะเรื่องพูดอีสานด้วยแล้วก็ไหนจะเล่นเป็น
เออ
musical อีก
เออ
ไหนจะเล่นเป็นฝาแฝดอีกไหนจะต้องเอ่อร้องเพลงลูกทุ่งด้วย
เออ
คือยาก
ไม่เยอะเลย
นี่ไงหนูหนูก็ได้คุยกับตัวเองสมใจแล้วเนี่ย
<laughs> เป็นคนชอบคุย
เล่นสอง character คุยกับตัวเองสมใจ
ชอบคุยกับตัวเอง
เอออ่ะพี่ซีล่ะพี่ซี
ครับผมเป็นคนกรุงครับผมที่โดนพ่อในประเทศเนื่องจากแบบว่าทำผิดพลาดหลายครั้งเลยเหลือที่ดินสุดท้ายมาแบบก็เออมาเปิดขายส้มตำแข่งเขาไปเลยอะไรเงี้ยครับผม
โอ้
ใช่ครับผม
ก็คือจะมาแข่งขันกัน
ซึ่งผมบอกพี่ออฟแล้วว่าไม่อยากเป็นคนรวยผมพอผมอยากเป็นแบบคนแบบไม่ใช่คนรวยอ่ะเราได้บทคนรวยมาตลอดเลย
อยากเป็น ชาวบ้านธรรมดาบ้าง
หน้าพี่รวยไหม
อุ้ย
รวย
รวย
อ่
มาก
มาก
า รวยแต่จนแล้วฮะนี่รวยกว่าแล้วใช
เออ่ เออความยากมันคือความแบบว่า musical เนาะแต่ละคนคิดในหัวไว้ไหมว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนแค่ในแบบว่า
อืม
pilot มันก็คือแบบว่าได้วิ่งแล้วเนาะ
อืมอ่ะให้นั่นตอบก่อน
อืม
คือ คิดว่าเป็นแนวใหม่ๆแล้วกัน เราไม่ค่อยเห็นแนวนี้มาสักพักแล้วค่ะ ปกติก็จะแบบวัยเด็กจะได้ดูหนังเอ้ยดูซีรีส์แนวนี้ค่ะ แต่พอโตมาได้มีแนวนี้แล้วก็มีแบบ musical feel gen ใหม่ มันก็เลยทำให้คิดว่าทำให้วัยรุ่นหลายๆคนสนใจมากขึ้นใช่ค่ะ
ต้อง
อืม
ติด
มีการเอาเพลง โฟร์อีฟ มาด้วยไหมคะ
เออไม่แน่ใจค่ะ <laughs> ไม่ไม่
เป็นเป็นอีสานนี่หรอ
ใจ
เป็นแนวอีสานนิดนึงใช่
เออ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 
ต้องมี dance คู่กันแหละคู่เนี้ย
อุ้ย
เอ้ยไม่แน่
dance หน้าร้านส้มตำ
แดน
แฟนๆคาดหวังแล้วนะตอนนี้คือแบบว่า musical เจอหน้าเจอนุนิวเจอพี่ซียังไงมันต้องมีแบบว่าความสะโพกเราก็สะโพกดูมันดีนี่ก็สะโพกแข่งโฟร์อีฟนะจ๊ะ
หอ เรา เราจะสะโพกในเรื่องนี้ได้หรอครับไม่ไม่น่าจะเข้าเท่าไหร่นะ
ไม่แน่หนูขอได้ส้มตำมันแบบว่าใช้เอวได้อยู่เวลาตำอ่ะ
เออ
ทำไงอ่ะอันไหน
ก็
เออ
นี่หรอ
ตำไป
ใส่เอวเออ
หรอ
ตำไป
มัน
เออดูดู
อะไรนะฮะผมไม่ฮะอันนี้เสาหักครับผม <laughs> แต่จริงก็สนุกมากฮะเพราะว่าจริงๆเคยร่วมงานกับโอซังพุ่มกับในเรื่องนี้คือมันมีอยู่สองอย่างสมมติว่าถ้าทำไม่ถึงแล้วมันก็ไม่ถึงเลยแต่เรารู้สึกว่าเราไว้ใจโอซังเรื่องแบบดนตรีด้วยมันไม่ได้เป็น music ธรรมดามันต้องแบบเนื้อหาด้วยหรือว่าดนตรีหรือจังหวะอะไรอะมันต้องแบบเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเมื่อกี้แบบเซอร์ไพรส์มากเพิ่งดูแบบครั้งแรกเหมือนกันนั่งคำรู้สึกว่ามันตัดดีมากครับดีมาก
ไม่เซอร์ไพรส์ตัวเอง
ใช่เซอร์ไพรส์หนู
เอา
ให้หนูแบบหลายซีนแล้วขำเห็นแบบเสียงใหม่ๆอะไรเงี้ย
อ่า
เนื้อเสียงใหม่ๆ react ใหม่ๆฮาน่าท่าแบบนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยไม่เคยเห็นฮาน่าแสดงก็รู้สึกแบบเออน่ารักดีอยู่ด้วยกันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ
อืม น่ารัก
มีกิมมิกอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยกับพี่เปาวลีคนหนึ่งคุณแม่อีกเนี้ยอืม
วุฒมีนักร้องลูกทุ่งมาร่วมจอยด้วย
ใช่ครับทั้งพี่เปาพี่ฝนธนสุนทรแล้วก็พี่อาภาพรด้วยครับโหแต่ละคนคือแบบว่า
แม่แม่เนาะ
แม่แม่ทั้งนั้นเลยเรื่องนี้ได้แม่เพิ่มหลายคนเลยครับ อย่างในเรื่องก็เป็นแม่เป็นพี่ฝนอย่างเงี้ยครับอย่างตอนถ่ายอ่ะก็คือเหมือนแม่จริงๆเลยครับน่ารักแล้วพี่ฝนน่ะเอ่อพูดภาษาอีสานได้ครับผมก็ถามพี่ฝนด้วยว่าอันนี้พูดยังไงอ่ะแม่ให้แม่พูดให้ฟังครับเพราะว่ามันยาก
อืม
ก็ต้องไป take course อีกใช่ไหมนุนิว
ใช่ครับก่อนที่จะเริ่มถ่ายจริงจังอ่ะต้องคลุกคลีกับภาษาอีสานอีกเยอะมากๆเลยเพราะว่าไม่อยากพูดแล้วแบบว่าสำเนียงฟังแล้วแปลก
อ่า
ๆตอนนี้ยังไม่ได้ <laughs> ได้แค่เท่าที่เห็นเลยครับ
เออ
ฝึกมาเพื่อถ่ายไพลอตเลยซะหน่อยเหรอ
อ่ะคนกลางเท
นี่นะให้ฮาน่าฮาน่าสอนให้ฮาน่าสอน
คนกลางเทเลยค่ะ
โอ้ยได้อยู่แล้ว
เช็คไวยากรณ์
เกรมากเลิศมากภาษาอีสาน
โอ้โห หนูก็ไม่ได้เหมือนกัน เอาเหมือนในบทเลยก็ได้
เออ
มีอะไรกินที่ยังดีครับมือนี
เอ่อได้
อ๋อ
อะไรนะที่บอกว่าตำเองเลยไปสับปะรดอะไรสักอย่างของหนู
เอาคือบคือบสั่งจากคือบสั่งจากเทือ
เออ
แล้วก็อามีนะมาตามเองโลมาตามเองโลด
เออ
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 อะไรสักอย่าง
อ่ะแต่ละคนให้ฝากแฟนๆหน่อยกับโปรเจกต์นี้เริ่มที่ใครก่อนเดี๋ยวหน้าก่อน
ค่ะ ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ตั้งใจมากๆ ทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วก็สนุกมากๆ ตอนถ่ายก็บรรยากาศ happy มากๆ เชื่อว่าผลงานที่ออกไปทุกคนจะชอบก็ฝากทุกคนติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะ
ไม่ร้อนเหรอ
ว้าว ได้อยู
<laughs> บรรยากาศดีแต่ก็สู้ครับผม
่
อ่ะพี่ซีพี่ซีต่อ
ใช่ ครับผมก็ฝากด้วยก็น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ที่หลายคนไม่คาดไม่ฝันส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายอะไรในความเป็นไทยแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อเพลงเองหรือว่าอาหารเองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีหลายมุมมองในเรื่องนี้มากแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็น เรื่องที่ใครหลายคนน่าจะชอบครับผมเพราะว่ามันมีทั้งเพลงทั้งแบบ romantic comedy นะครับผมแล้วก็นักแสดงมากหน้าหลายตามากครับผม
ปิดท้ายด้วยหนู
ครับก็ฝากเรื่องมนต์รักฮักอีหลีด้วยละกันครับก็เร็วๆนี้ซึ่งอีกนานแค่ไหนก็อยากให้ทุกคนรอครับ รอ
เร็วนี้ซึ่งอีกนาน
จริงนะ
<laughs> อีกอีกสักพักหนึ่งแหละครับใช่ก็เรื่องนี้ก็คือเปิดมิติใหม่ของพวกเรามากๆเลยรวมถึงแฮนนาด้วยทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นแฮนนาเล่นแบบนี้ซึ่งพออยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมากๆก็อยากให้ทุกคน รอติดตามแล้วก็รอ ขำ รอแบบว่าหูเคลือบทองได้เลยครับเป็น musical เลย
โอเค ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณครับ